ครับ ครับสวัสดีครับรักนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ มาแล้วครับชอบหลังชั่งครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ เช้าวัน อาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ หมัดมวยวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาผ่านกันเยอะนะครับเกินไกลสุดก็คงจะเป็นจุดห้านะครับก็คือเจ้ากสิกรนะครับ เจ้าสุดหล่อจุดสี่ก็เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ผ่านฉลุยทุกคนเลยนะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากถึงผู้มีพระคุณครับสโมเบตนะครับสโมเบตสามห้าเก้านะครับเว็บกีฬาเดิมพันมวยออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเดียวสเต็ปออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวครับการเงินมั่นคงถาวรครับเบิกถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจก็ add เข้าไปครับมี at นำหน้านะครับ แอท สามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ อยากจะจิ้มจัดกระแทงครับลุมพินีราชดำเนินครับจิ้มแทงได้ทุกวันนะครับสโมเบตสโมเบตนะครับเว็บกีฬาหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นบอลมวยหวยนะครับ รวมอยู่ตรงที่เดียวเลยนะครับการเงินมั่นคงแน่นอนครับ ไปกันเลยครับคู่แรกนะครับสุดหล่อออสตึกแดงนะครับหรือว่าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับผู้เคยแพ้มานะครับ เพิ่มกับเจ้ากสิกร หรือว่าเจ้ามดกันไฟนายโอยแท้สลานะครับสิบหกปีเท่ากันครับ เป็น รู้สึกจะเป็นอุบลนะครับเจ้าสุดหล่อนี้อยู่อุบลนะครับ เจ้ากสิกรนี่ก็เป็นมวยจาก นครศรีธรรมราชนะครับซ้อมสอโชคมีชัยครับเจ้ากสิกรนะครับเตี้ยสั้นลำหนักนะครับ ประเภทที่ว่า หลากหลายนะครับครบเครื่องนะครับ แรงปลายดีนะครับล่าสุดก็ไปแพ้เจ้ายอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดในการชิงแชมป์ เจ็ดสีนะครับ ส่วนเจ้าสุดหล่อตึกแดงนะครับผู้เคยแพ้มานะครับ ก็ประเภทที่ว่า แม่ยังไงอะ ไฟเตอร์นะดุดันนะครับ เดินหน้าคว้าตีนะครับศอกของแข็งแรงนะครับวันนั้นแพ้ก็ไปแพ้ที่ว่า เหลี่ยมจิกเดียวนะครับปลายยกห้านะครับเจ้ากสิกรเลยคว้าไปนะครับวันนี้ครับเอาคืนทบต้นทบดอกครับจัดไปที่เจ้าสุดหล่อออสตึกแดงครับ มาถึงมวยคู่ที่สองครับฉลามขาวตอมอสีนะครับหรือว่าพีเคแสนชัยนะครับพบกับเจ้าวรพลเกียรติชัชนันนะครับ เจ้าฉลามขาวตอมอสีนะครับอ่าหรือว่าแมตช์นี้ก็ซ้อมอยู่พีเคนะสิบเจ็ดปีครับขวาจากโคราชนะครับ ผู้เคยชนะมา เคยชนะมานี่ตามที่ผมสืบมานี่รู้สึกจะ ตั้งแต่วัยเด็กนะฮะ สามสิบกิโลนะชนะมาถึงสองครั้งแล้วนะครับ ชนะมาสองครั้งนะครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่เป็นเด็กๆต่อยยูโพธรนะครับนะชนะเจ้าวรพลมานะครับ ฝีมือหลากหลายนะครับเข่าในเหนียวนะครับหมัดศอกครบเครื่องครับรายนี้นะครับล่าสุดชนะหนุ่มสุรินทร์ชอเจตวินานะครับ ส่วนเจ้าวรพลเกียรติชัชนันนะครับ ก็ สิบเจ็ดปีเท่ากันเนี่ยนะซ้ายเป็นมวยซ้ายจากบุรีรัมย์นะครับใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับบุรีรัมย์โคราชนะครับครบเครื่องในเหนียวเหมือนกันนะครับ ตีนซ้ายหน้านี่ ก็โอเคนะครับนะ ล่าสุดก็ผัดแพ้ผัดชนะกับเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ มันน่าจะทำแฮตทริกได้นะครับตั้งแต่เป็นเด็กก็ชนะมาสองครั้งแล้วนะครับจัดไปที่ฉลามขาวต่อหมอสีครับคู่ที่สองนะครับ มาถึงคู่สามครับ เดินแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นก้าวผจญลูกบ้านใหญ่นะครับเจอกับเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับมาแก้มือกันแต่ทีนี้ว่าเจ้าก้าวผจญไปเข้าเวรแทนศึกใหญ่ของป่าชุนวันนั้นที่ ลุมพินีนะครับ ทำให้เจ้ากระดูกเหล็กก็เก้อไปนะครับ วันนั้นเจ้าก้าวผจญเป็นรองเจ็ดสี่ห้าสามนะครับพลิกชนะมานะครับชนะเจ้า ทัพทิมทองสจเล็กอิงนนท์นะครับที่ ลุมพินีวันนั้นศึกใหญ่นะครับ เลยนำเอาเจ้าเฟสครับกับเจ้า เพชรภาสโสพิษครับมาเข้าเวรแทนนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ เจ้าเฟสเอราวัณนี่มวยซ้ายอะนะเป็นมวยซ้าย entertain คนดูทั้งคู่อะนะสไตล์คล้ายๆกันนะครับ อ่ารุ่นน้องครับ ส่วนเจ้าเพชรลภานี่ยี่สิบห้าปีแล้วขวานะครับจากพิจิตรนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากครับผ่านกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักนะครับ ผ่านกันทั้งคู่นะครับจัดไปที่เพชรลภาสโสพิษครับ อ่าถึงจะซ้อมกับผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เป็นนักมวยนะไม่ใช่ว่าซ้อมผู้หญิงซ้อมแบบนั่นนะครับ ค่ายมวยสโสพิษนี่มีนักมวยหญิงนะครับก็ลุมซ้อมลุมปั้มนะครับนะ หลายคนเหมือนกันนะครับแก่งครับนะ จัดไปที่เพชรลภาสโสพิษครับคู่ที่คู่รองนะครับ มาถึงคู่เอกครับเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยนะครับ พบกับเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าสิทธิอโนไทย นะครับหรือว่าสิทธิประกายฟ้านั่นแหละนะครับปัจจุบันนี้ก็ อยู่กับสจเปียกท่านสจเปียกโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะ เจ้าเฟอร์รารี่ผู้เคยชนะมานะผู้เคยชนะมานี่ได้ได้ลอยกว่านิดๆนะได้ลอยกว่านิดนึงนะครับ ก็ แบบนี้ก็อยู่กับแฟร์แท็กนะซ้อมอยู่แฟร์แท็กนะครับ หายเป็นนานเหมือนกันนะครับยี่สิบสามปีขวาจาก สุราษฎร์ธานีนะครับอ่ะ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าเมืองไทยพีเคเซนชัยนะครับ ส่วนเจ้าทักษิณก็ชนะเจ้าธนันชัย แฟร์แท็กนะครับวันนี้ครับเจ้าเฟอร์รารี่น่าจะมาแก้แค้นให้ค่ายแฟร์แท็กแน่นอนครับนะ คงจะมาล้างอายให้กับเจ้าธนันชัยวันนั้นนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่เฟอร์รารี่นะครับ อชอบไปที่เฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยครับน่าจะย้ำชัยได้นะครับประเภทฝีมือก็ คล้ายๆกันนะครับรูปเกมนี่เจ้า ทักษิณเล็กไปก่อนแน่นะครับ ถ้าจะเล่นแบบชาญฉลาดก็เข้าไปที่ทักษิณเล็กก่อนนะครับเข้าไปก่อนแล้วก็ เข้าแล้วก็เอามาโต๊ดนะครับนะนะเข้ามาโต๊ดคิดว่าเน่าเจ้าทักษิณเล็กต้องไปไปก่อนนะครับราคานะครับเหมือนแมตช์แมตช์ก่อนนะครับแมตช์แมตช์แมตช์ที่แล้วมาก็ไปก่อนนะครับนะ แซงหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็มาพลาดแพ้ให้กับเจ้าเฟอร์รารี่นะครับ ชอบไปที่เฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยครับ คู่ที่คู่เอกนะครับ ก่อนจะไปถึงมวยดิสอิสโคตรเด็ดรวมไปถึงอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำตีลังกาเล่นหันหลังเล่นนะครับ ก็ฝากถึงเหมือนเดิมครับสโบเบ็ดนะครับสโบเบ็ดสามห้าเก้าเว็บกีฬาหลากหลายชนิดครับ เว็บเดิมพันมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับ สนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ จิ้มแทงได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มาถึงมวยดีอิสอโคเด็ดประจำแมตช์นี้ครับมวยดีอิสอโคเด็ดประจำแมตช์นี้จัดไปที่ เพชรลภาสโสภิตครับนะเพชรลภาสโสภิตครับ จัดเป็นดีอิสอโคเด็ดประจำแมตช์นี้นะครับ ส่วนอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับวันนี้จัดไปที่ฉลามขาวตอหมอสีครับ ฉลามขาวตอหมอสีครับเป็นอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำประจำแมตช์นี้ครับ สำหรับตีลังกาเล่นหันหลังเล่นครับไม่ชัดเจนครับวันนี้นะครับก็ไว้เจอเจอกับผม ในเสาร์ที่สิบเก้าอาทิตย์ที่ยี่สิบก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่องไว้ในใจครับ แมช แมช นะครับท่องไว้นะครับออกจากบ้านจากเรือนนะครับอย่าลืมนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับจากกระผมนักสู้วิชาปู่ขนมต้มครับ โรคภัยไข้เจ็บยิ่งเป็นหน้าหนาวครับเหมือนกาวตาช้างเลยทีเดียวนะครับถ้ามันติดแล้วก็มีสิทธิ์ออกยากนะครับ อย่าลืมนะครับแมชนะครับโควิดมาอีกแล้วนะครับ และก็คนที่อยู่ในสนามนะครับก็ ช่องเจ็ดสีไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับก็เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะครับแต่สำหรับเวทีราชดำเนิน ลุมพินีนะครับหรือว่าเวทีอื่นๆนะครับก็ ฝากให้ อยู่ในมาตรฐานของทางรัฐบาลเขา วางไว้ไว้นะครับนะ เพื่อพวกเราจะได้ไปสนุกในการชมศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับจากกระผมนักสู้วิชาปู่ขนมต้ม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสี ฉีกทุกชั้นอากาศ สวัสดีครับ